สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน มาชมภาพสวยๆกันเลยนะคะ เสียดายเจ้าของภาพป่วยซะแล้ว มาชมภาพน่ารักน่ารัก สร้างประวัติศาสตร์ ใครๆก็ทำได้นะคะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนค่ะ วันนี้เป็นคลิปเฉพาะกิจ เนื่องด้วยเจ้าของคลิปป่วยค่ะ ตัวร้อนเป็นไข้ยังไม่ค่อยจะดี แต่สิ่งที่มีดีนั่นคือความรับผิดชอบค่ะ หวังว่าเพื่อนๆ คงดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่าน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ